เลิกอีกคู่ดาราสาวประกาศปิดฉากรักแฟนหนุ่มลั่นกลับมารักตัวเอง เรียกได้ว่าพร้อมเริ่มต้นเส้นทางใหม่อีกครั้งสำหรับนักแสดงสาวสวย มัดหมี่พิมพ์ดาวพานิสมัย ที่ล่าสุดกลับมาใช้สถานะโสดอีกครั้งหลังจากเปิดตัวคบหาดูใจกับแฟนหนุ่มในแบบรุ่นน้องสุดฮอต วินภวัตมาตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ล่าสุด มัดหมี่ได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ส่งพลังบวกถึงตัวเองและคนที่ติดตาม โดยสาวมัดหมี่พิมพ์ดาวได้โพสต์แคปชั่นข้อความเป็นภาษาอังกฤษ ระบุว่า FOCUSED on self love Enjoy your single E A always remember it doesn't mean you are broken. It means you are free to live your best life. It is okay to feel down or uncertain about the future, but be proud and know your worth. หัวใจสีแดง ซึ่งมีใจความว่าโฟกัสที่การรักตัวเองสนุกกับช่วงเวลาที่โสด จำไว้ว่าการเป็นโสดไม่ได้หมายความว่าคุณมีข้อบกพร่องแต่มันคือการที่คุณมีอิสระในการใช้ชีวิตอย่างดีที่สุด ถึงจะมีบางวันที่รู้สึกเศร้าหรือไม่แน่ใจกับอนาคตแต่จงภูมิใจ และรู้คุณค่าของตัวเองเสมอ งานนี้ไม่ต้องเสียใจเพราะสาวมัดหมี่กำลังใช้ชีวิตในแบบที่มีความสุขในแบบตัวเอง เตรียมพร้อมสำหรับทุกโอกาสดีๆที่กำลังรออยู่ข้างหน้าแฟนๆต่างก็ส่งกำลังใจให้รัว ฮ่าฮ่า